จ้ะสวัสดีค่ะ ราศีมังกร เราจะมาดูดวง ราศีมังกร เรียบ คนที่เกิดวันที่ สิบห้า มกราถึง สิบสอง กุมภา ท่านที่เกิดระหว่างนี้ ก็ติดต่างคือราศีมังกรทั้งหมดนะคะ ที่ดิฉันจะดูดวง ผู้ดูดวงก็ ขอ กราบขอขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาดู และจะทำการดูดวงให้อย่างละเอียดรอบคอบที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ผู้ดูดวงหวังว่าการดูดวงครั้งนี้ ผู้รับฟังจะรับฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางที่ดีเก็บไปใช้ ส่วนแนวทางที่คิดว่าไม่ใช่ของเรา ก็ทิ้งมันไปไม่ต้องใส่ใจนะคะ ผู้ดูดวงสับไพ่เอง เป็นการดูดวงของราศีมังกร ผู้ที่เกิดในช่วงเดือน สิบห้า มกราถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ การดูดวงนี้ เป็นการดูพื้นดวงทั่วไป ว่าคุณจะเจออะไร มันเป็นการดูคร่าวๆในทุกๆเรื่องนะคะ ก็อยากให้คุณใช้ <coughs> วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ราศีมังกร ช่วงนี้คุณ เดือนมก กลางเดือนตุลาวันที่สิบแปด การดูดวงจะ เล็งไปประมาณสองอาทิตย์นะคะ ก็ ถึงสิ้นเดือนไม่ก็เป็นกลางเดือนพฤศจิกาได้คร่าวๆ ช่วงนี้คุณจะเจออะไรนะราศีมังกร ความสุขสม คุณอุดมสมบูรณ์ ภายนอกคุณดูสมบูรณ์ดีนะคะ ทุกคนก็จะรู้สึกว่าคุณเนี่ย พร้อมทุกอย่าง แต่ในใจคุณรู้สึกคับแค้นใจอะไรบางอย่าง คุณอยากไปเที่ยวหรือเปล่า อยากไปเที่ยวก็บอก บอก บอก เขาเรียก บอกคนที่จะไปด้วยตรงๆก็ได้นะ เพราะว่าทุกคนน่ะเขามีตังค์ เขาพร้อมจะไปกับคุณ เขาพร้อมจะไปปาร์ตี้ เขาพร้อมจะไปกินหมูกระทะ อืม ถ้าคุณหวาดกลัวอะไรบางอย่าง ขอดูว่าคุณจะ มีวิธี มีวิธีแก้ไขอย่างไร บอกได้เลยว่า เอ่อ ราศีมังกรช่วงท้ายปี ที่กำลังจะถึงนี้ คุณก็เอา เอาแต่ใจตัวเองไม่ใช่น้อย คุณเหมือนเป็นคนที่มี มีสตังค์ มีสตังค์เยอะแหละ คนอื่นมองก็คือสมบูรณ์ คุณสมบูรณ์ทุกอย่างใน ในทุกๆเรื่องด้วย ความรัก การงาน การเงิน แต่สิ่งที่ไม่สมบูรณ์ มันอยู่ในจิตใจของคุณ มันอยู่ในจิตใจ คุณกำลัง มองหาอดีตอะไรบางอย่างหรือเปล่า คุณกำลังคิดทบทวน มากเกินไปหรือเปล่า ความ ความคิดของคุณเนี่ยมันนำพาคุณ ให้ดำดิ่งเกินไปนะ เอ่อ ดิฉันคิดว่า คุณไม่ควรจะวอรี่กับเรื่องอะไรเลยในท้ายปีนี้ เพราะว่า คุณเป็นตัวของตัวเอง ตอนนี้คุณได้เริ่มเป็นตัวของตัวเอง ได้เริ่มเห็น เห็น เขาเรียก ถ้าเราวิ่งมาราธอน วิ่ง เอ่อ สิบกิโล เราเริ่มเห็นแล้วว่าเพื่อนกำลังเข้าเส้นชัย อ่ะ ตัวเราอาจจะอยู่ที่ ห้า กิโลเมตรสุดท้าย แต่เขาก็เป็นจุดยูเทิร์น จุดยูเทิร์นอันเนี้ยมันจะเป็นจุดที่วัดคุณว่าคุณน่ะจะไปต่อ จะวิ่งเหยาะๆต่อ หรือว่าจะเดิน เดิน หรือว่าเดินกลับ ช่วงนี้เป็นจุดวัดใจของคุณนะคะ คุณน่ะตามใจตัวเองมานานแล้วค่ะ คุณลองดูคนรอบๆข้าง ลองเปิดตามอง เขา เขาสนับสนุนคุณเต็มที่ ทุกเรื่อง บอกเลยว่าทุกเรื่อง คู่ค้า คู่ขา คู่หู เอ่อ คู่พันธสัญญา คู่ครอง ออกอบอุ้มคุณ เขาโอบอุ้มคุณ เขา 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 เขารอช่วยเหลือคุณอยู่ เขาก็อาจจะอยู่ตัวคนเดียวตอนนี้ แต่คุณก็จะรู้สึกว่า อืม เขาไม่ได้ช่วยอะไร แต่จริงๆแล้วเขาช่วย คุณลองเปิดใจดู ช่วงนี้ของราศีมังกร ก็ ก็จะเป็นช่วงที่ เอ่อ อยู่ใน ความนึกคิด อยู่ห้วงของความนึกคิด การเปลี่ยนแปลงตัวเอง สุดท้ายแล้วคุณจะ จะเกิดการ ก้าวไป แต่ก้าวไป อ่า แม้ว่าคุณจะรู้ว่าจะเจออะไร เช่น <coughs> คุณรู้ว่าคุณ อาจจะออกไป ทำงาน คุณอาจจะเจอคน แน่นอน สุดท้ายคุณจะต้องไฟท์ อาจจะต้องไฟท์กับ กับ กับใคร ใครบางคนเพื่อร่วมงาน ไม่ก็ทุกๆคนที่คุณเจอ แต่บอกได้เลยว่าคนเหล่านั้นเนี่ย เขาจะสู้คุณไม่ได้ เพราะเขามองคุณ สมบูรณ์ สมบูรณ์แบบ อย่าให้เขารู้ว่าในใจลึกๆคุณกลัวเขามาก อย่าให้เขารู้นะคะ อย่าให้ศัตรูของคุณหรือคู่ค้าคู่แข่งของคุณรู้ คนเช่าที่ดินหรือว่าจะเป็น อืม คนที่เขากำลังจะมาดีลงานกับคุณ อย่าให้เขารู้ว่าคุณกำลังกลัวอยู่ ว่าคุณกำลังไม่อยากจะ อยากจะปิดหูปิดตาไม่อยากรู้เรื่องอะไรเลย อืม มันเป็นไปไม่ได้ คุณ คุณ คุณต้องค่อยๆ อ่า ทำหัวใจของคุณให้ มีความกลับมาเป็น คนไม่คิดเยอะขนาด อ่า เขาเรียกว่า คุณจะต้อง ฝึก ช่วงนี้นะคะ คุณ คุณฝึกให้คุณ relax relax เหมือนเด็ก เด็กคนเนี้ยที่ถือถ้วย relax ในการทำงาน ไม่ต้องเคร่งมาก ไม่ต้องเครียด เราปล่อย ปล่อยช่วงท้ายปีนี้ ปล่อยอะไรได้ ปล่อยก่อน ลองปล่อยดู ก็ ก็ใช้คำว่าลองก็ได้ แม้ว่าเราจะมีความ perfect perfect มาก แต่เราลอง แกล้งปล่อยดูซิ นี่คือวิธีแก้ปัญหาของคุณนะคะ แกล้งปล่อย แกล้งปล่อยให้สบายสบาย แกล้งทำตัวสบายสบายดูซิ การแกล้งของคุณน่ะ ทุกคนเชื่ออยู่แล้ว เพราะว่าคุณน่ะ มีบุคลิกที่ ที่ใช่มาตั้งแต่ต้น ที่ ที่ดูสบายมาตั้งแต่ต้น แต่เขาจะรู้เหรอว่าช่วงนี้คุณ so sad so sad อยากอยู่คนเดียว อยากปิดหูปิดตา อยากคิดถึงแต่อดีต หวนคิดถึงรำลึกถึง ปล่อย ปล่อยอดีตก็ไว้กับอดีต ดูนาฬิกา มันเดินไปข้างหน้าทุกวินาที อดีตอะใช่ แต่ตอนนี้คุณหายใจอยู่กับนาที นาทีปัจจุบัน ก็ขอให้คุณ พยากรณ์ตัวเองให้ได้นะคะว่า อืม ฉันต้องถึงเวลาที่ ถึงเวลาที่สมองต้องสดใส เอสเปรสโซ่กาแฟดำก็ช่วย อะไรทำให้คุณตาสว่างได้ คุณลอง คุณลอง คุณลองไปค้นหาดู ตอนนี้มืดมนมากเลย คุณเห็นไหม ทำไมคุณเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ทั้งๆที่คนรอบข้างเขา เขา เขา เขาเอาการเอางาน เขา ดูเขาเป็นตัวอย่างแล้วกัน คุณนั่งเฉยๆก็ได้ แต่คุณก็ดูคนอื่นเป็นตัวอย่าง และคุณก็ รักตัวเอง สนุกกับตัวเองให้มากกว่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ราศีมังกร